ฮือฮาลุงเชฟกระทะฮ้างทำอาหารแบบบ้านๆกับเตาฟืนรู้รายได้ตกใจบอกเลยไม่ธรรมดาถึงกับต้องปรบมือให้ในความขยันข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่โลกออนไลน์แห่แชร์คลิปจาก Facebook ของนายอำนวยบุญศรีที่ถ่ายคลิปการทำอาหารสไตล์บ้านๆของคุณสมบูรณ์วันวงเจ้าของเพจเชฟกระทะฮ้างพร้อมโชว์รายได้จาก Facebook กว่าครึ่งล้านบาทหลังสร้างสรรค์คอนเทนต์ทำอาหารไทยสุดเรียบง่ายด้วยการใช้เตาฟืนกระทะเก่าจนมีผู้ติดตามกว่า 1.4 ล้านคนคุณอำนวยบุญศรีได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความเปิดรายได้ของคุณพ่อเชฟกระทะฮ้างคลิปนี้ไม่ได้เอามาอวดอ้างแต่ให้ดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปเพื่อสร้างรายได้ครับผมซึ่งเผยให้เห็นตัวเลขรายได้จำนวน 638,948 บาท 68 สตางค์ที่ทำเอาหลายคนต้องตกตะลึงกันเลยทีเดียวเอกลักษณ์ที่ทำให้ลุงเซฟกระทะฮ้างแตกต่างจากคนอื่นๆคือการนำเสนอวิถีชีวิตแบบบ้านๆผ่านเมนูอาหารที่หลากหลายปรุงบนเตาฟืนโดยใช้กระทะใบเก่าซึ่งเจ้าตัวเรียกว่ากระทะฮ้างความเรียบง่ายบวกกับฝีมือการทำอาหารทำให้คลิปของลุงเซฟโดนใจชาวเน็ตจนมียอดผู้ติดตาม Facebook มากถึง 1.4 ล้านคนในตอนนี้ยอดเยี่ยมครับสุดยอดครับปังมากครับเป็นส่วนหนึ่งของคอมเมนต์ชื่นชมจากชาวเน็ตที่ต่างยกย่องให้ลุงเซฟเป็นแรงบันดาลใจในการหารายได้บนโลกออนไลน์ด้วยความเรียบง่ายและความคิดสร้างสรรค์นอกจากนี้เพจ Facebook เซฟกระทะฮ้างได้แคปภาพคลิปวิดีโอบน Facebook โชว์ยอดผู้ชมหลักล้านเกือบทุกคลิปพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า1วันการรับชมขอบพระคุณอย่างสูงครับที่รับชมคลิปบ้านๆที่ใครๆก็ดูถูกตลอดมาเรียกว่าลุงเซฟกระทะฮ้างนับเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าความสำเร็จบนโลกออนไลน์ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอุปกรณ์ราคาแพงหรือโปรดักชั่นอลังการเพียงแค่มีไอเดียและเอกลักษณ์ที่ชัดเจนก็สามารถสร้างรายได้และกลายเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ